สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลข อ่ะวันนี้แอดสายกสิพามาเบิ่งแนวทาง <coughs> ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะลาวพัฒนาค่ะกับสูตร ตารางพารวยค่ะงวดประจำวันที่5เนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะก่อนอื่นค่ะแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะ ก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะงวดวันที่2สำหรับวันที่2แอดบ่ได้ลงแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้องจ้าสำหรับสูตรตารางพารวยเนาะแอดลงรอบสุดท้ายเป็นวันที่ 31 เดือน1ค่ะวันที่2งวดแรกของเดือนกุมภาพันธ์แอดบ่ได้ลงให้เนาะพี่น้องจ้าขออภัยนำเพราะฉะนั้นคลิปนี้เฮาบ่มีการสรุปผลเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งแนวทางงวดต่อไปเลยค่ะ เรามาดูเลขตารางพารวยค่ะ 0 3 4 1 5 7 0 3 4 1 5 7 วงเล็บที่ 9 สายวิ่งรูดค่ะ แอนให้ที่ 0 3 4 อ่ะ จับวิน 1 3 5 7 9 เนาะหรือว่า 6 เนาะสำหรับตัวจับวิน อ่ะ สายวิ่งรูด 0 3 4 ค่ะ จับวินจะเป็น 1 3 5 7 9 เรามาดู 2 ตัวบนล่าง แอดจะจับให้หลักละ 3 แนวทางเนาะหลัก 0 3 แนวทางหลัก 3 3 แนวทางแล้วก็หลัก 4 อีก 3 แนวทางค่ะ 0 1 0 3 0 5 1 1 ค่ะ 1 3 1 5 แล้วก็ 4 1 4 3 อันนี้เป็นหลัก 3 พี่น้องจ้าแอดเขียนผิดเอ้ยขออภัยอันนี้เป็นเลขหลัก 3 3 1 3 3 3 5อ้าวเขียนผิดขออภัยพี่น้องจ้า3 1 3 3 3 5 4 1 4 3 แล้วก็ 4 5 ชุดเต็มชุดเต็มให้เพื่อนๆพี่น้องเนาะนำสายวิ่งรูดที่แอดให้ไปบ่ว่าจะเป็น 0 3 4 จับคู่กับชุดจับวินที่แอดให้ตัวที่เหลือก็คือหลัก 7 กับหลักเก้าหลัก 7หลักเก้าคือตัวที่เหลือเนาะค่ะเนาะ เรามาดู 3 ตัวตรงโต๊ด <coughs> 705 แอดเจ็บคอพี่น้องจ๋าเว้าหลายก็เจ็บคอขออภัยนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เสียงแอดก็ได้ 043 934 แล้วก็จะเป็น 433 ค่ะ ถามมากระจดไว้แคบไว้เนาะค่ะเนาะถามมากระจดไว้แคบไว้ค่ะ เพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดเด้อเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดแอดกะคำนวณตามสูตรเนาะค่ะแอดกะคำนวณตามสูตรเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นเนาะหลัก 0 03 01 03 05แถวแหลกแมนเบิร์ดอโลดแอดก็ได้ถามมาค่อยตามเนาะพี่น้องเนาะถามมาค่อยตามแอดเด้อบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะจ้าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่น้องจ้า ID ไลน์ค่ะ SAY 6669 SAY 6669ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ